คุณผู้ชมครับช่วงเช้าของวันที่ 3 ที่เมลเบิร์นเมืองจีลองนะครับคุณพลกิเลนผยองของเราก็ตื่นขึ้นมา meeting แล้วก็ stretching นะครับ meeting นี่ก็คือในเรื่องของ tactic ต่างๆที่จะใช้ในช่วงเย็นในการขึ้นเกม กับทีมเมลเบิร์นวิกตอรี่แล้วก็มาอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะแต่ละคนแต่ละคนนะครับรวมถึงเข้าใจในแผนการเล่นของสกอตต์คูเปอร์ หลังจากนั้นก็มีการ stretching นะครับคลายกล้ามเนื้อนะฮะ ซึ่งอากาศที่เมลเบิร์นวันนี้ก็ยังคงทรงๆอยู่นะครับไม่ต่างจากประเทศไทยของเรานะครับ คือไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวนะครับอากาศประมาณสัก 25 26 27 องศาแถวๆนี้แหละครับก็ถือว่าโอเคเลยเหมาะกับนักเตะไทย เดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมไปฟังบทสัมภาษณ์ของนักเตะกิเลนผยองของเรานะฮะนี่เข้าสู่วันที่ 3 ของการเดินทางมาที่ประเทศออสเตรเลียแล้วนะครับทุกคนน่าจะปรับ อาหารการกินสภาพอากาศต่างๆได้นะฮะเพราะว่าเราเดินทางมาถึงก่อนล่วงหน้าหลายวันพอสมควรครับ
วันนี้เป็นวันที่3แล้วครับนิวเป็นไงบ้างครับปรับตัวได้ยัง
ก็ ดีขึ้นครับเริ่มกลับมานอนเร็วขึ้นแล้วก็สภาพอากาศก็เริ่มปรับได้ครับ
อ๋อแปลว่าวันแรกหลงเรื่องเวลานอน
ใช่ครับนอนดึกเลยตี 2ตี 3ที่นี่เลยครับก็เห็นที่ไทย3-4ทุ่มก็ยังไม่ค่อยหลับครับ
อะฮะครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้มัน จะเหลืออีกแค่พรุ่งนี้แล้ว
ผมว่าก็รีมาไม่ได้ก็ผมว่ายังมีคนทดแทนได้เพราะว่าทีมเราทดแทนกันได้ทุกคนอยู่แล้วครับแล้วก็ สภาพความพร้อมเราชนะอันนี้เราก็ได้เข้ารอบแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้วแล้วก็เราจะทำผลงานออกมาให้เต็มที่เหมือนกันครับ
ครับดูเหมือนมีข่าวจากเมืองไทยว่านิวจะได้เล่นในตำแหน่งกองหลังหรือเซนเตอร์เลยอะ
ก็เคยเล่นมาตอนเด็กๆครับก็
อืม
น่าจะให้เรียนรู้กับโค้ชแล้วก็เรียนรู้กับรุ่นพี่อีกทีว่าตำแหน่งนี้ควรเล่นยังไงแล้วก็โทรไปถามพ่ออีกทีว่าตำแหน่งนี้จะเล่นยังไงครับ
อ๋อใช่พ่อเป็นสุดยอดกองหลังตรงนี้อยู่แล้วนะ
ใช่ใช่ครับ
ครับผมข่าววุ่นวายภายในทีมเป็นไงบ้างเมื่อเช้าสกอตต์คูเปอร์ได้อธิบายไหมครับ
ผมว่าโค้ชก็อธิบายบางส่วนแล้วครับแล้วก็มันเป็นเหมือนแรงผลักดันและแรงกระตุ้นให้กับทีมเราเหมือนกันครับ
อืม อืม ครับผม คาดหวังแค่ไหนในเกมพรุ่งนี้ครับเพราะว่าเมลเบิร์นเหมือนมองข้ามช็อตเราไปแล้ว
ผมว่า เราก็ไม่ประมาทเขาเหมือนกันครับแล้วเราก็อยากทำให้เขาไม่ประมาทเราเหมือนกันแล้วเราจะนำผลงานให้เต็มที่เหมือนกันครับ
ไม่เกี่ยวนะว่าทีมเราจะมีเด็กทั้งทีม
ไม่เกี่ยวผมว่าเด็กทุกคนก็สู้แล้วก็อยากแสดงผลงานออกมาใน11ตัวจริงให้ดีที่สุดครับ
ครับตอนนี้ทีมก็น่าจะโอเคนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็ช่วงเย็นนะครับขุนพล SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็จะลงฝึกซ้อม สนามแข่งขันจริงๆตามกฎของ AFC Champions League นะฮะที่ต้องได้ลงซ้อมสนามจริงก่อนแข่ง1วันนะครับก็เดี๋ยวเราจะได้ไปรู้นะฮะว่า stadium ของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างพื้นสนามเป็นอย่างไรกันบ้างรวมไปถึง11ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในเกมวันเสาร์นี้จะเป็นใครก็เดี๋ยวช่วงเย็นเมืองทองทีวีจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งครับ